Welcome to English Lesson two, Episode six for Student Grade one Watsriwareenoi School by Teacher Toffee. ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนภาษาอังกฤษตอนที่ หก สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนวัดศรีวารีน้อย โดยครูธวัชชัยมูลศักดิ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งตอนที่ ห้า ตอนที่ผ่านมาคุณครูทอฟฟี่ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ greeting หรือการทักทายนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูทอฟฟี่ก็จะมาเพิ่มเติมนะครับในการทักทายหรือการถามสารทุกข์สุขดิบในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันให้กับนักเรียนนะครับ วันนี้จะมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ นักเรียนไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ Greeting การทักทาย วันนี้คุณครูทอฟฟี่มีประโยคทักทายนะครับ หรือประโยคที่เราสามารถใช้ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ กับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เรารู้จักกันได้เลยนะครับ ประโยคแรกที่คุณครูทอฟฟี่อยากจะนำเสนอนะครับ นั่นก็คือ How are you? How are you? ซึ่งคำว่า how are you หมายความว่า สบายดีไหม How are you? สบายดีไหม นักเรียนสามารถใช้ประโยคนี้นะครับในการถามสารทุกข์สุขดิบนะครับกับคนที่นักเรียนพูดคุยได้ด้วยเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากนักเรียนนะครับถูกถามนะครับแล้วนักเรียนจะตอบว่านักเรียนสบายดี ซึ่งการตอบว่าสบายดีนักเรียนสามารถตอบได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น I'm fine, I'm fine, I'm good, I'm good, I'm great, I'm great ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคำว่า I'm fine, I'm good, I'm great ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับหมายความว่าฉันสบายดีนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราอยากต้องการที่จะถามคนที่เราพูดด้วยว่าสบายดีไหม เราสามารถถามได้ว่า How are you? How are you? ถ้าเรานะครับจะตอบว่าสบายดี เราก็สามารถพูดได้ว่า I'm fine, I'm good, I'm great แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ Dialogue หนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับตัวอย่างบทสนทนาอันที่หนึ่งกันก่อนเลย Hello.
Hi. How are you? I'm fine. Thank you. And you? I'm good. อันนี้ก็คือตัวอย่างบทสนทนานะครับที่มีการทักทายเป็นภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งการทักทายนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่า hello หรือคำว่า hi นะครับคุณครูทอฟฟี่ได้สอนนักเรียนไปแล้วนะครับผ่านทางวิดีโอที่ผ่านมานะครับหากนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้เรียนนะครับวิดีโอที่ผ่านมานักเรียนก็สามารถที่จะไปย้อนกลับแล้วก็รับชมได้เลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างบทสนทนาแรกนะครับเดี๋ยวคุณครูทอฟฟี่จะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ Hello. Hi. How are you? I'm fine. Thank you. And you? I'm good. เอาละครับสำหรับประโยคที่สองนะครับในการทักทายหรือว่าถามสารทุกข์สุขดิบนะครับก็จะเป็นประโยคนี้นะครับ Nice to meet you. Nice to meet you. ซึ่งประโยคคำว่า nice to meet you ตัวนี้นะครับหมายความว่ายินดีที่ได้รู้จักนั่นเองนะครับเมื่อนักเรียนพบเจอนะครับกับเพื่อนใหม่นะครับนักเรียนก็สามารถพูดทักทายได้เลยว่า nice to meet you. Nice to meet you นะครับถ้าหากว่าเพื่อนใหม่ครับพูดทักทายเราว่า nice to meet you เวลานักเรียนจะตอบกลับนะครับนักเรียนสามารถตอบกลับได้แบบนี้ครับ Nice to meet you too. Nice to meet you too หมายความว่ายินดีที่ได้รู้รู้จักเช่นกันนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวคุณครูทอฟฟี่จะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะครับเมื่อนักเรียนต้องการที่จะทำความรู้จักนะครับกับใครสักคนนะครับนักเรียนก็สามารถพูดทักทายได้ว่า Nice to meet you. Nice to meet you. แล้วหากนักเรียนต้องการที่จะตอบกลับนะครับนักเรียนก็สามารถพูดว่า Nice to meet you too. Nice to meet you too นั่นเองนะครับ Dialogue two เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับตัวอย่างบทสนทนาตัวอย่างที่สองกันเลยนะครับ Good morning. Good morning. How are you? I'm good. Thank you. And you? I'm great. Nice to meet you. Nice to meet you too. เอาละครับบทสนทนานะครับก็จะมีทั้งการทักทายนะครับที่นักเรียนเห็นผู้ชายกับผู้หญิงเขาคุยกันใช่ไหมครับซึ่งการทักทายของเขาเนี่ยเขาขึ้นต้นด้วยประโยคที่ว่า good morning ซึ่งนักเรียนจำได้หรือไม่ครับคำว่า good morning เราจะเอาไว้ทักทายนะครับในช่วงเช้าช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะครับเอาละครับคำว่า good morning นะครับก็คือการทักทายในช่วงเช้าหรือหมายความว่าสวัสดีตอนเช้านั่นเองนะครับส่วนคำว่า how are you นะครับที่คุณครูทอฟฟี่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นก็คือหมายความว่า สบายดีไหมนะครับ ถ้าหากสบายดีนักเรียนก็สามารถตอบได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า I'm fine I'm good I'm great เลยนะครับ แล้วเวลานักเรียนนะครับต้องการที่จะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า nice to meet you nice to meet you นะครับ เมื่อนักเรียนต้องการที่จะตอบนะครับ เมื่อคนพูดกับเราว่า nice to meet you นักเรียนก็สามารถตอบกลับไปได้ว่า nice to meet you too nice to meet you too นั่นเองนะครับ Let's speak เอาละครับ เดี๋ยวทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ ได้ลองพูดตามคุณครูดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย How are you? How are you? I'm fine. I'm fine. I'm good. I'm good. I'm great. I'm great. เอาละครับจำให้ได้นะครับคำว่า how are you หมายความว่าสบายดีไหมนะครับ ถ้านักเรียนสบายดีนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น I'm fine I'm good หรือ I'm great นะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับ เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อมาครับ เมื่อนักเรียนต้องการที่จะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า nice to meet you nice to meet you นักเรียนลองพูดตามครูนะครับ Nice to meet you Nice to meet you เอาละครับ เมื่อมีคนพูดกับเราว่า nice to meet you นะครับ เวลานักเรียนจะตอบกลับ ให้นักเรียนตอบกลับว่า nice to meet you too Nice to meet you too นักเรียนลองพูดตามครูนะครับ Nice to meet you too Nice to meet you too. เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ practice one นะครับ หรือว่าแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดนะครับคำสั่งที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงนะครับ และคัดคำศัพท์ตามรอยประนะครับ Direction one read aloud and trace the word นะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับทำใบงานนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งใบงานเนี่ยก็จะเป็นประโยคที่คุณครูทอฟฟี่ได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า how are you I'm fine I'm good I'm great แล้วก็คำว่า nice to meet you นะครับ นักเรียนคัดให้สวยงามนะครับ แล้วระหว่างคัดอย่าลืมพูดออกเสียงเพื่อที่นักเรียนสามารถที่จะนำเอาไปพูดในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ อันนี้คือคำสั่งที่หนึ่งนะครับ ส่วนคำสั่งที่สองนะครับ ให้นักเรียนเติมประโยคบทสนทนาให้สมบูรณ์ และระบายสีให้สวยงาม Direction two write a sentence to complete the conversation before coloring ก็คือให้นักเรียนนะครับ หาประโยคนะครับที่คุณครูทอฟฟี่ได้สอนไป มาเติมให้สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นนะครับคำสั่งที่สองนี้นักเรียนอาจจะต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์นิดนึงนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยจะเอาคำไหนหรือว่าประโยคไหนมาเติมให้สมบูรณ์บ้างนะครับ ถ้าใครนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าประโยคที่จะนำมาเติมเนี่ยมีอะไรบ้างนักเรียนอย่าลืมกลับไปดูในวิดีโอที่ ห้า และวิดีโอนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะครับก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนี้นะครับส่วนนักเรียนคนไหนที่ทำแบบฝึกหัดคำสั่งที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูเฉลยพร้อมกับคุณครูทอฟฟี่เลยนะครับแต่นักเรียนนะครับอย่าดูเฉลยก่อนแล้วเอาไปทำนะครับเพราะนึกเพราะเนื่องจากว่านักเรียนอาจจะไม่ได้เกิดการฝึกฝนนะครับส่วนคนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูเฉลยพร้อมกับคุณครูเลยส่วนคนที่ยังทำไม่เรียบร้อยก็กลับไปทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ Answer เฉลย สำหรับแบบฝึกหัดที่สองนะครับเดี๋ยวคุณครูทอฟฟี่จะเฉลยให้นะครับแบบฝึกหัดนี้นักเรียนจะต้องเติมบทสนทนานะครับโดยใช้ประโยคที่คุณครูทอฟฟี่ได้นำเสนอไปในคลิปที่ห้าแล้วก็คลิปที่หกนี้นะครับให้สมบูรณ์ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะต้องเติมคำไหนลงไปบ้างนะครับสำหรับสังเกตดูนะครับนักเรียนผู้หญิงพูดขึ้นมาก่อนว่า hello hello ซึ่งหมายความว่าสวัสดีดังนั้นเวลาเราจะตอบกลับไปนะครับเราก็สามารถตอบกลับไปได้ว่า hello hello หรือสามารถตอบว่า hi hi ก็ได้นะครับทั้งสองตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่า hello หรือคำว่า hi นะครับสามารถใช้ตอบกลับไปได้นะครับแต่ว่าคำว่า hi ตัวนี้นะครับจะเอาไว้ใช้สำหรับคนที่สนิทกันเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นคำที่สามารถใช้ได้กับเพื่อนวัยเดียวกันนะครับหรือบางคนอาจจะตอบไปว่า good morning good afternoon หรือว่า good evening แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับถ้าสมมุตินักเรียนจะตอบ good morning good afternoon หรือว่า good evening นะครับก็ถือว่าเป็นการทักทายที่เริ่มต้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่าเด็กผู้หญิงนะครับเด็กนักเรียนผู้หญิงที่นักเรียนเห็นในฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาขึ้นต้นทักทายโดยการพูดว่า hello ดังนั้นการตอบที่ดีที่สุดเนี่ยเราควรใช้คำว่า hello hello ตอบกลับไปนั่นเองนะครับหรือจะใช้คำว่า hi ก็ได้เพราะเนื่องจากว่าเราอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันนั่นเองนะครับเอาละครับต่อไปนะครับเห็นช่องสีชมพูใช่ไหมครับซึ่ง ช่องสีชมพูนะครับไม่รู้ว่าจะตอบอะไรดีนะครับนักเรียนก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่า ช่องถัดไปสีน้ำเงินนะครับเด็กผู้ชายเขาตอบว่า I'm good how about you I'm good how about you นักเรียนจำคำว่า I'm good ได้ใช่ไหมครับซึ่งคำว่า I'm good เนี่ยที่ครูทอฟฟี่ได้บอกไปนะครับหมายความว่าฉันสบายดีฉันสบายดีดังนั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้นักเรียนผู้หญิงจะต้องถามว่าคุณสบายดีไหมนั่นเองนะครับดังนั้นการที่จะถามว่าคุณสบายดีไหมภาษาอังกฤษสามารถพูดได้ว่า how are you How are you นั่นเองนะครับ โอเค ดังนั้นช่องสีชมพูนี้นะครับ ก็ให้เติมคำว่า how are you ไปนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนหญิงนะครับถามว่า how are you กลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งผู้ชายนะครับ หรือว่าช่องสีน้ำเงินเวลาเขาตอบกลับเนี่ยเขาก็จะตอบกลับว่า I'm good how about you ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ เอาละครับ เด็กผู้ชายนะครับบอกว่าผมสบายดีแล้วคุณล่ะ ดังนั้นนะครับเป็นการที่เด็กนักเรียนผู้ชายเนี่ยเขาถามกลับมายังเด็กนักเรียนผู้หญิงนะครับ ถ้านักเรียนผู้หญิงนะครับ สบายดีก็สามารถตอบไปเลยได้ว่า I'm fine I'm fine แต่นอกจากคำว่า I'm fine ที่แปลว่าสบายดีแล้ว ยังมีคำอีกหลายคำเลยนะครับ ที่หมายความว่าสบายดีเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า I'm good I'm good หรือ I'm great I'm great นะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะเลือกใช้ตัวไหนก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า I'm fine I'm good หรือว่า I'm great ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปช่องสีน้ำเงินของเด็กผู้ชายเนี่ยมันหายไปนะครับ แต่ว่าพอเรามองลงไปอีกนิดนึงเนี่ยจะเจอเด็กผู้หญิงพูดในช่องสีชมพูว่า nice to meet you nice to meet you too nice to meet you too นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะตอบกลับไปนะครับ ก่อนที่เราจะตอบกลับไปว่า nice to meet you too หมายความว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันเนี่ย แสดงว่าต้องมีคนพูดก่อนหน้านั้นว่า nice to meet you nice to meet you นั่นเองนะครับ เด็กนักเรียนผู้ชายจะต้องพูดว่า nice to meet you ที่หมายความว่า ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วเด็กนักเรียนหญิงเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนั่นเองนะครับ เอาละครับ นี่คือบทสนทนานะครับที่เป็นเฉลยของคำสั่งที่ สอง ในแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ให้นักเรียนทำนะครับ เอาละเดี๋ยวคุณครูจะอ่านบทสนทนานี้ให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบ ซึ่งนักเรียนออกเสียงตามคุณครูด้วยนะครับ Hello Hello Hi Hi How are you? How are you? I'm good. How about you? I'm good. How about you? I'm fine. I'm good. I'm great. Nice to meet you. Nice to meet you too. เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเฉลยนะครับ นักเรียนทำถูกกันหรือไม่นะครับ โอเค ถ้าหากนักเรียนทำไม่ถูกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปงานแล้วส่งให้คุณครูโรฟี่ดูในไลน์กลุ่มด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปวิดีโอที่ หก นี้คุณครูโรฟี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมการพูดทักทายภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนสามารถใช้พูดทักทายกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการฝึกฝนในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ เอาละครับสำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูโรฟี่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน Thank you for your watching and hope to see you again next time. Goodbye.